The Kop Talk ขอเสนอ สี่สถิติหลังโมฮัมเหม็ดซาลาห์กระหน่ำแฮตทริกที่โอลด์แทฟฟอร์ด สถิติที่หนึ่ง แฮตทริกคนแรกในรอบ สิบแปด ปี ณ สนามโอลด์แทฟฟอร์ด โมฮัมเหม็ดซาลาห์กลายเป็นนักเตะทีมเยือนคนแรกในรอบ สิบแปด ปี ที่ซัดแฮตทริกณสนามโอลด์แทฟฟอร์ดได้ โดยคนสุดท้ายที่เคยมาทำแฮตทริกที่นี่ ได้แก่โรนัลโด กองหน้าชาวบราซิลของเรอัลมาดริดที่ทำได้ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อปี สองพันสาม เกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะเรอัลมาดริด สี่ ประตูต่อ สาม นั่นเอง สถิติที่สอง โมฮัมเหม็ดซาลาห์ยิงประตู สิบ นัดติดต่อกัน ณ เวลานี้โมซาลาห์ยิงประตูให้กับลิเวอร์พูลไปแล้ว สิบ เกมติดต่อกันในทุกรายการ นี่คือนักเตะคนแรกในประวัติศาสตร์สโมสรลิเวอร์พูลที่สามารถยิงประตูได้ติดต่อกันขนาดนี้ โดยสถิตินี้เกิดขึ้นตั้งแต่นัดที่ทีมหงส์แดง เปิดบ้านเสมอเชลซี หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ก่อนที่หลังจากนั้นจะยิงประตูทุกเกมที่ได้ลงเล่น ทั้งเกมลีกและแชมเปี้ยนลีกจนถึงเกมแดงเดือดนัดนี้ซึ่งก็ต้องรอลุ้นว่าโมซาลาห์จะยิงประตูติดต่อกันไปทั้งหมดกี่เกม สถิติที่สาม นักเตะแอฟริกาที่ทำประตูมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แฮตทริกของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ทำให้เขากลายเป็นนักเตะแอฟริกาที่ทำประตูมากที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ ด้วยการกระหน่ำไป หนึ่งร้อยเจ็ด ประตู แซงหน้าสถิติเดิมของดิดิเย่ ด็อกบา ตำนานหัวหอกของเชลซีที่เคยทำเอาไว้ หนึ่งร้อยสี่ ประตู สถิติที่สี่ โมซาลาห์แข่งแฮตทริกคนที่สามในเกมแดงเดือด โมฮัมเหม็ดซาลาห์กลายเป็นนักเตะคนที่สามในศึกแดงเดือดของยุคพรีเมียร์ลีกที่สามารถทำแฮตทริกได้ ส่วนสองคนก่อนหน้าก็ได้แก่ดิมิทาเบอร์บาตอฟ หัวหอกของทีมปีศาจแดงที่ทำแฮตทริกที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ด และเดิร์กเคาดาวเตะชาวดัตช์ของลิเวอร์พูลที่ซัดแฮตทริกที่แอนฟิลด์ โดยทั้งคู่ทำแฮตทริกเอาไว้นั้นเกิดขึ้นในฤดูกาลเดียวกัน นั่นคือฤดูกาล สองพันสิบ ถึง สองพันสิบเอ็ด ฝากอีกหนึ่งช่องทางการติดตามของเราได้ที่เพจ Facebook PLAYMAKER และถ้าชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทางช่อง PLAYMAKER นะครับ